นะครับบรรจุได้หนึ่งตัน
วิธี
มีทั้งหมดสองใบมีด
อืม
และอันนี้คือเป็นตาชั่ง
อืม
เมื่อใส่วัตถุดิบลงไปก็ดูตามตาชั่งของเราใส่แต่ละอย่างไปกี่กิโล มีขับเคลื่อนในตัวเลยครับ ถ้าสมมติเราจะให้อาหารปุ๊บเราก็เปิดตรงนี้ขึ้นเลย แล้วก็วิ่งตามรางได้เลย
อืม ใช้เครื่องอะไรใช้เครื่อง
ใช้เครื่องเป็นเครื่องสองสูบ ยี่สิบสามแรง
อ๋อ ฮอนด้า
ครับผมยี่ห้อฮอนด้า
ราคาเท่าไหร่เนี่ยน้อง
อันนี้ราคาที่หกแสนเก้ายังไม่รวมภาษีนะครับ
หกแสนเก้า
ครับ
แล้วเน็ตเท่าไหร่
แวตอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หกแสนเก้าเจ็ดแสนนะเจ็ดแสนกลางๆต่างรุ่นนี้ไงเอามาน้องมา
ครับผม รุ่นนี้เป็นตัวเล็กลงมามีใบพัดแค่
เหรอ
แนวตั้งแค่แนวเดียว
กี่ตัน
อ่า ได้แค่ห้าร้อยโลครับ
อ่าโลจ่ายเองได้
แล้ว แล้วก็ใช้เป็นเครื่องเบนซินสูบเดียวสิบสามแรง
อ๋อไม่จ่ายจ่ายอาหารได้ออโต้ไหม จ่ายได้ไหม
จ่ายได้ครับจ่ายได้เหมือน
มีเครื่องชั่งเหมือนเดิม
ครับผม มีเครื่องชั่งดิจิตอลเหมือนเดิม
ไอ้ตัวนั้นคืออะไรตัวแดงๆเนี่ย
ตัวแดงๆนี่
นี่ตัวนี้เนี่ย
เอาตัวนี้แค่
เราเปิดเปิดปิด
ครับผม
เวลาคนใช้ใช้ใช้ยังไงอ่ะลองไปสาธิตสิ
สาธิตคืออันนี้เดินหน้า
เอ่อขับอย่างนี้ฮะ
ถอยหลังเป็นไฮดรอลิกขับ อันนี้เป็น
อืมแล้วหน้าถอยหลังโอเค
อ่านี่คือซ้ายขวา
แล้วบริษัทน้องอยู่ไหนเนี่ยอ่ะให้ขายของ
อ่าอยู่บริษัท
พี่จะไปลง YouTube พี่
โชคชัยครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ
อืมมีเบอร์โทรไหม
มีเบอร์โทรของบริษัทก็ศูนย์สอง
ตามโน้น
สี่สองศูนย์ ห้าสามเจ็ดแปดครับ
สวิตหลังการขายเป็นยังไงบ้าง
อ่า มีประกันมีช่างซ่อม service
ตามไปที่ฟาร์มใช่ไหม
โทร ครับผม
อืมแล้วเหมาะสำหรับฟาร์มขนาดกี่แม่เนี่ย
อันนี้ขั้นต่ำอย่างอันนี้ห้าสิบแม่
ขั้นต่ำ ห้าสิบแม่
อันนู้นประมาณร้อยแม่ครับ
อ๋อร้อยแม่แล้วต้องมีเครื่องตัดหญ้าตัดอะไรไหม
อ่า อันนี้เครื่องตัดหญ้า
อ่าไปเครื่องตัดหญ้าพี่ไปลง YouTube คนดูเยอะ ตัดหญ้าอ๋อนี่ของอะไรเนี่ยมาจากไหน
อ่า ของชันติมานครับ
อ๋อของอินเดีย
มาจากอินเดียครับผม
ใช้รถไถขนาดกี่แรง
ใช้ที่ห้าสิบแรงขึ้นไปแต่แนะนำให้เป็น
ห้าสิบแรงขึ้นไป
slip clutch เฮ้ย เป็น double clutch ครับ คลัตช์สองชั้น
แบบเป็นคลัช
คลัตช์คลัตช์สองชั้นครับ
โอเคอ่ามันข้อนี้มัน ตัดได้เกียร์ประมาณเท่าไหร่
อ่า ถ้าเป็นมีเทรลเลอร์ที่หูพ่วงวิ่งวิ่งตาม
อืม อืม
ได้ชั่วโมงละห้าตัน
พี ที โอ เนาะ
ครับ
อืม
ถ้าเป็นมีรถบรรทุกวิ่งข้างได้ชั่วโมงละสิบตัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับ
อ๋อแล้วบรรทุกพ่น พ่นใส่รถบรรทุกทีทีนึง
อ่า ใช่ครับ
อืม รถไถคือห้าสิบแรง
ห้าสิบแรงขึ้นไป
แต่ให้ดีหกเจ็ดสิบแรงเนาะ
ครับผม
อ่าก็แนะนำอะไรตรงนี้บริการยังไงบริการการขาย
อันนี้หกเดือน
หกเดือนประกันหกเดือน
ครับผมแล้ว
ใบมีดราคาประมาณเท่าไหร่เปลี่ยนมีดเปลี่ยนบ่อยไหม
มีอะไรพร้อมครับ มีทีมช่างให้พร้อม
มา แล้วใบมีดประมาณชุดหนึ่งพันเท่าไหร่
ประมาณ อันนี้ประมาณสามพันสองต่อใบ
ต่อใบ
ครับ
ใช้กี่ใบ
สองใบครับใบมีดสองลำต้น
สองใบเออ มันเปลี่ยนทุกเรา recommend เปลี่ยนทุกเท่าไหร่
โอ้มันได้ประมาณเยอะครับประมาณเป็นพันตัน
พันตัน
เฉพาะใบมีดตัดลำต้นนะครับ
อ๋อราคาเท่าไหร่ราคา
พันสองครับ
ไม่ราคาทั้งหมดเครื่อง
อ๋อราคาตัวมีสองรุ่นครับมีหกใบมีดหกใบมีดอยู่ที่แสนแปดหมื่นห้าพัน
ครับ แสนแปดหมื่นห้าพันแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นสองใบมีดอยู่ที่แสนเก้า
แสนเก้ารวมภาษียัง
รวมนะครับ
รวมแล้วนะโอเค ขอบคุณมาก